ค่ะสวัสดีพีซีค่ะ ให้กำลังใจพ่อในด้วยนะคะวันนี้พ่อในพาไปซื้อของ เอาซาเล้งไปซื้อค่ะ เราเดินทางไปซื้อของกันค่ะ ให้กำลังใจพ่อในด้วยค่ะ คลิปนี้สั้นๆค่ะ ขอบคุณที่ส่งย้อนหลังให้แม่แหววด้วยด้วยค่ะ วันนี้เราเอาซาเล้งไปซื้อของเราไม่ใช้รถเก๋งน้องบ่าวต้นแล้วค่ะ สลับกันกับรถเนาะค่ะ จะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ รถเก๋งเติมน้ำมัน50 บาทไปกลับได้อุ้ย พูดผิด รถเก๋ง200ไปกลับค่ะ ซาเล้ง50 บาทไปกลับได้เนาะค่ะ ก็ทุ่นค่าใช้จ่ายไปด้วยกันค่ะ คลิปนี้สั้นๆ8 นาทีค่ะที่ทุกท่านกำลังใจ ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจด้วยค่ะ เราทำซาเล้งขึ้นมาเพื่อจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายสะดวกกว่าเนาะค่ะ เอาปุ๋ยไปนาก็ได้ค่ะ เอาข้าวไปนาก็ได้เนาะค่ะ ก็ได้ประโยชน์หลายอย่างซาเล้งค่ะ ขอบคุณที่ทุกท่านกำลังใจค่ะ เราจะมาดู คลิปหน้าค่ะ มาดูคลิปหน้าว่าจะได้อะไรขึ้นซาเล้งบ้างเนาะค่ะ ขอบคุณบ๊ายบายค่ะ